รายงานครับเห็นกับตาเลยครับ
พี่มันปุ๊ก ปุ๊ก
ไม่ได้
<laughs> No, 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 no.
เอา ล็อกสวดได้เนี่ย
น้องนุ้ยเอาบักกี้มาชนหน่อย
ไม่ได้พี่
เฮ้ย
แงน ขายแล้วพี่ออกได้ไหมอ่ะ
ออกไม่ได้โหก็ขึ้นไม่ได้กู
ประมาณนี้นี่แหละ
เออมากูออกโอ้ยกูออกออโต้แล้วเฮ้ยยังไงซ้ายมือ วิวแชร์พี่วิวแชร์
ทำไมแกสนุกสนาน ทำไมแกไม่สนุกอ่ะ
<laughs> ผมขอโทษพี่ ผมขับวิวแชร์มา
รถส้มรถส้มว้ายว้ายโจ้เจ็บเจ็บโจ้โจ้
ไหน
ระวังระวัง
ตรงไหน
ไม่รู้
เธอโดนแล้วเธอไม่รู้ได้ไง
เอาก็ไม่รู้ไง ไม่รู้มันมาจากทางไหนมันโล่งอ่ะรถส้มว้ายโจ้โจ้มากระสุนเขียว
ฉันไม่เอาแล้ว
A few moments later.
เธอมีเขียวเท่าไหร่
แหมลีลาจริงๆจะให้ไม่เอาโจ้มีคนมาใกล้เราปะ
เธอเอ็มอาร์ตรงนี้เธอ
โอ้ย เยอะ อันนี้อะไรเนี่ยตรุตรุอย่างเงี้ย
ปืนไง
ชื่ออะไร
ชื่ออะไรชื่อโจ้
ไม่ใช่ อย่างเงี้ย
เธอเหลือกระสุนเขียวเท่าไหร่
โจ้ฉันให้เธอจะหมดแล้วนี่เนี่ย
เธอเหลือ
เหลือ70สุดท้ายโอ้โหไถแบบสุดๆอ่ะโจ้ไฟใคร
ไฟเข่าสิ เฮ้ยโดนเน็ตแล้วน็อกเธอเดิน
โอ้ยฉันก็โดนมันน็อก โอ้โหก
แล้วเธอไปโดนเน็ตมาทำไมล่ะ
ำลังจะข้ามหน้าต่างเลยเธอโจ้จนของหมดอ่ะสมน้ำหน้ามันมามันก็ไม่มีของ